这一切因为爱。
ท่านประธานกาแฟครับ ประธาน มีเรื่องกลุ้มใจอะไรหรือเปล่า เรื่องที่ทำให้ประธานกลุ้มใจในช่วงนี้นอกจากสิงอินก็มีแต่ เพื่อนของคุณคนนั้น เขาเป็นยังไงครับ มีปัญหาเรื่องความรักใช่ไหม
เพื่อนฉันคนนั้นเขาเกิดทะเลาะกับแฟนเนี่ย พอแฟนเขาโมโห ก็หนีออกจากบ้านไป
โจเจี้ยนชิงก็ถูกคุณ
หืม
เพื่อนคุณ กับแฟนของเขา ทะเลาะเรื่องอะไร
เฮ้ย
นี่เป็นการสงสัยโดยที่ไม่มีหลักฐานเลยนะครับ แถมยังทำภาพวาดพร้อมลายเซ็นของไอดอลเธอเลอะอีก แบบนี้ยอมไม่ได้
ก็แค่ลายเซ็นเอง ฉันหาทางเอามาให้ใหม่ก็ได้
ประธานกู้ เด็กฝึกงานแผนกวาดที่มาใหม่ทำกาแฟหกใส่ต้นฉบับทะเลสาบซิงหลิง
อยากโดนไล่ออกหรือไงอ่ะ
ประธานกู้ใจเย็นๆครับ พอเจอกับตัวเอง รู้สึกว่าที่เธอโมโห ก็มีเหตุผลนะ
เราต้องทำไงอ่ะ
เธอบอกว่าขออยู่เงียบๆงั้นก็ปล่อยไปก่อน ใจเย็นลงแล้วคงกลับมาก็ดีนะครับ
แล้วถ้าเกิดไม่กลับมา
งั้นก็แสดงความจริงใจขอโทษดีๆ คิดดูสิเธอชอบอะไร
อั่งเปา
พวกคุณเป็นแฟนกันนะอั่งเปาเหรอเชยชะมัดเลย
งั้นให้อะไรดี
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอ
จากงานวิจัยพบว่าช็อกโกแลตช่วยให้มนุษย์หลั่งเอนโดรฟินกินแล้วจะทำให้อารมณ์ดีไง แล้วก็ช็อกโกแลตยังเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ด้วยใช่ขอโทษโรแมนติกอ่ะ เชื่อผมสิสำเร็จแน่
ช็อกโกแลต
แล้วถ้าเกิดไม่ชอบรสที่ฉันเลือกให้จะทำไง ถ้าฉันเลือกให้ต้องว่าฉันเผด็จการแน่ๆ อือหือ
ห้างว่านซื่อ คูปองช็อกโกแลต
งั้นก็ให้เธอเลือกเองก็แล้วกัน อืม แบบนี้คงรู้แล้วนะว่าฉันหมายถึงอะไร <laughs>
ชิงชิง ช่วยดูแบบที่ส่งให้อันเมื่อกี้กับแบบอันก่อนทีว่าอันไหนดีกว่ากันน่ะ ชิงชิง
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
มีอะไรเหรอ ทำไมเธอนั่งเหม่อนักล่ะ
ไม่มีอะไร
ห้างว่านซื่อ คูปองช็อกโกแลต
ไม่ขอโทษก็แล้วไป แต่ส่งคูปองช็อกโกแลตมาให้หมายความว่าไง ฉันไม่มีค่าพอที่จะไป เลือกช็อกโกแลตให้งั้นเหรอ?